หวัดดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพเอื้อยน้องที่ฮักแพงทั้งหลาย พ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญหนุ่มน้อยหน้ามนคนกาฬสินธุ์ หนุ่มที่เหลือน้อยนะครับผู้หนึ่งเพิ่นถามว่าเกิดมาเนี่ย มันทุกข์นี่อีหยังแน่พ่อใหญ่ที่มันทุกข์คักๆทุกข์หลายๆนี่ ทุกข์เป็นหลักเลย ห่วย คันเท่าพ่อผมอยู่พ่อต้องสีเราว่าโอ้ทุกข์มันมีครับทุกข์หนึ่ง อยากบ่แม่นหยังลูกตายเสีย ลูกตายก็ทุกข์ สองเลยก็ทุกข์เพราะว่าเมียตายจากแห้งทุกข์หลาย สามทุกข์เพราะว่าครับภาคพี่น้องไปไกล ทุกข์บ่ไง ทุกข์สี่เนี่ยเพราะว่าลงไปไทยข้างว่าจางถือเขาป่นเขาขาก็มี เอ่อทุกข์หาเพราะว่าผัวเมียครับห่างจากกัน ปากัน ทุกข์หกเพราะว่าไปนอนวันไกลพี่น้อง ผมมีผู้ปรึกษา ทุกข์เจ็ดเพราะว่าปวดท้องฉี่เมื่อย่ามฝนตกลิ้นเล่าว่าเราว่าคิดตลกไปนะนี่คนทุกข์ทักๆเขา ทุกข์อีหลีน่ะมันมีเจ็ดอย่างเท่านี้ล่ะสู้เราว่า มีหลายดอกเฮ็ดดีไว้โลดบ่ทุกข์เราว่า รักษาศีลห้าไว้ ถ้าว่า ผู้ใดรักษาศีลห้าเนี่ยบ่ติดคุกบ่ติดตะละเท่าสิว่าอยู่ดิ แม่นความเล่าอยู่ดิ เออ ทุกข์แล้วก็ ยากกับทุกข์หรือมันคนละอย่างในสู่เอ้ยอย่าเอามาปนกันเล่าเท่าสิเว้า อันนี้ถือว่าเป็นการตอบไปในตัวแล้วนี่เด้อ รอให้ฟังทุกข์ก็มีทำนั่นล่ะ คักๆสมัยโบราณที่เดี๋ยวนี้โอ้ยนับบ่ถ้วน ยากเลยค่ะเพิ่นว่ายากอีหยังก็บ่ยากท่อการปฏิสังขรณ์ ถอนอีหยังก็บ่ถอนมานะ ละอีหยังก็บ่ทอละกามคุณนี่จำไว้เลย แล้วก็เพิ่นบอกว่าบุญอีหยังนี่ บุญอีหยังก็บ่ทอบุญพระชาบุญบรรพชาเนี่ย บุญบวช หาอีหยังก็บ่ทอหาเจ้าของ เออ ว่า หาอีหยังก็บ่ยากทอหาตน จนอีหยังก็บ่ทอจนปัญญา นี่ล่ะครับ เออ จำไว้เลยเพิ่นว่า ยากอีหยังก็บ่ยากทอปฏิสังขรณ์ยากอีหยังก็บ่ยากทอถอนมานะละอีหยังก็ทบ่ทละกามาคุณ บุญอีหยังก็บ่ทอบุญบรรพชาหาอีหยังก็บ่ทอหาตนเองนะครับจนอีหยังก็บ่ทอจนปัญญา คันขยายความบัดนี้ผมสิขยายความตัวนี้ล่ะ ขยายคำว่าครับยากอีหยังนี่บ่ยากทอการปฏิสังขรณ์นี่ ก็คือว่า สิว่าจังได๋เปรียบเทียบเนาะ คือการปฏิสังขรณ์นี่ได้แก่การ ซ่อมแซม ของเก่า ให้มันดีขึ้น มีทั้งภายนอกและภายใน เอาภายนอกอ่ะก็ได้แก่การซ่อมแซมบ้านเฮือน ที่มันชำรุดทรุดโทรมมันเพมันพังมันห่าง เออนี่ก็ได้เห็นบ่ มาเนี่ยการซ่อมแซมของเก่านี่แหละครับจะเห็นว่ายากกว่าการเฮ็ดใหม่ดิ ยากกว่าหลายเท่า ส่วนเนี่ยครับภายในที่ ซ่อมภายในแก่ ซ่อมร่างกายของเจ้าของ ให้มันเป็นไป ให้มันครับอยู่สบาย ในเมื่อเจ็บป่วยนะครับเช่นว่าเนี่ยครับหายุกหายารักษาต่างๆปวดหัวตัวห้อนเป็นไข้อันนี้นะ เอออันนี้ครับความยาก ยากอีหยังก็บ่ทอยากนะครับเรียกว่าปฏิสังขรณ์ บัดนี้ถอนอีหยังบ่ทอถอนมานะบ่ ถอนหยังบ่ทอถอนมานะนี่กา อันนี้มันก็ย่อมเป็นของธรรมดาอยู่ดีๆนี่แหละ ที่คนเฮาทุกคนเนี่ย จะต้องมีมานะ คือการถือตน ทะนงตน ทุกคนนี่ครับ มีเบิดบ่หลายกันหน่อย ต้องถือตน และการที่ว่ายากนั่นเพราะหยังเพราะว่าปุถุชนคนเฮาเนี่ยมีการแข่งกันดี แข่งดีเด่น เมื่อมีความปรารถนาเพียงใดปั๊บก็ยิ่งจะยากเพียงนั้นแหละครับ ดิ้นรนขวนขวาย นี่เพิ่นว่ายากอีหยังบ่ยากทอมานะ มาในละอีหยังก็บ่ยากทอละกามคุณได้บาดแน่ เพราะหยัง จังว่ายากเพราะว่ากามคุณนี่ครับมันเป็นยอดปรารถนาของปุถุชน ยอดปรารถนาของทุกคน ผู้ที่แน่นหนาไปด้วยกิเลสทั้งหลายนี่นะ อันนี้แหละอันเป็นเหตุให้ครับเฮาลุ่มหลง ผลสุดท้าย ตกหลุม หลุมหยังหลุมกามคุณนี่ครับ เฮ็ดได้เบิด นี่ก็ได้ นี่ละเพิ่นจึงบอกว่า ละอีหยังบ่ทอละกามคุณ มาในบุญอีหยังบ่ทอกับบุญบรรพชาบุญบวช อันนี้เป็นความจริงความจริงอีหลีเลยเลย เพราะว่าการบรรพชานะครับเป็นเหตุให้เว้นจากความชั่วประพฤติแต่สิ่งที่ดีๆคือว่ากุศล อันจะนำตนให้เป็นสุข แม้พระพุทธเจ้า นะครับของเฮานี่เพิ่นจะบรรลุนะครับพระนิพพาน ก็เพราะหยังก็เพราะว่าการบรรพชาเนี่ย คือการบวชนี่แหละครับพระพุทธเจ้าก็ได้นี่แหละเพิ่นยังว่า บุญอีหยังทอบ่ทอบุญบรรพชา ยากอีหยังนี่ครับบ่ยากทอหาเจ้าของได้บาดนี้ ยากจังไหน ข้อนี่ถ้าเบิ่งเผินๆฟังเผินๆนี่จะเห็นว่ามันบ่ยากเลยเด้อครับผม เพราะว่าเหลียวเห็นอยู่ ถ้านุกเบิ่ง คิดเบิ่งให้มันละเอียดสิเห็นได้ครับยากที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นของสุขุม ซึ่งอยู่ภายใน มันหยังล่ะคือใจครับใจ เพราะว่ามนุษย์เฮานี่ถ้าขาดใจแล้วนะครับจะทรงตัวอยู่บ่ได้เลยครับ ทรงตัวบ่ได้เป็นอันขาดเลย เพิ่นจังว่าใจประสงค์แล้ว กลางดงกะว่าทง ใจขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกะดอนหอดใจประสงค์หยอดแก้วแน่ทำกะกลหา ใจบ่ใสต่อแก้วแย่งเงากะบ่ซอง ใจบ่ใสต่อของตีได้กะบ่ดัง ใจบ่โสดาด้วยว่าแม่นก็เป็นผิด ใจบ่โสดาดอมเว้าดีก็เป็นหาย ใจบ่ศรัทธาแล้วแสนสิอ้อยกะปานดา ใจบ่ศรัทธานำเฮ็ดดีกะปานหายนี่เพิ่นจังว่า มันยาก เนี่ยเออ เออ แม่นอีหลีดิ แต่ว่าครับจนอีหยังบัดนี้ เออบ่ยากทอจนปัญญา อันหกนี่ ก็คือครับแม่นอยู่ว่าผู้ที่บ่มีปัญญานี่นะ ถึงแม้ว่าสิมีทรัพย์สมบัติ จะมีสักสำใดก็ตามกี่ร้อยล้านก็สร้างเด้อ ถ้าบ่มีปัญญาติ บ่รู้จักใช้จ่ายติ ว้าย บ่รู้จักวิธีหานี่ ทรัพย์สมบัติที่มีมันจะเบิดไปโดยบ่รู้สึกตัว บ่คือกับคนที่มีปัญญาดิ ใส่ทรัพย์นี่ครับคิดหาผลกำไร ในการใช้จ่ายออกไปสิบบาทเฮ็ดได้นอกกูสิได้ขึ้นมายี่สิบ ออกยี่สิบเฮ็ดได้สิขึ้นมาพันเนาะไปซั่นเด้นี่นะครับเพิ่นจังว่านะครับจนยางบ่ยากทอจนปัญญาคันคนมีปัญญานี่ ว้าย คัก แม่นบ่ร่ำบ่รวยมาแต่เกิด ก็ เป็นไปได้ รวยได้ นะ แต่ว่าคำถามหน่อยๆนี่ดอกมันทั้งเป็นสิ ผมว่ามันจะ ได้ประโยชน์ เอาหลายกระยานพี่น้องเซ็ง มือเดียวพ่อสักก่อนเนาะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ สนใจหนังสือไว้อ่านไว้ศึกษา เอ่อตำราโบราณเฮามูลมั่งดังเดิมครับผม อยู่ดีไม่แห้ง สำบายดีครับ